สะสมอาหารคือ8 24สักครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มราด
คือให้ใบเต็มที่ก่อน
ใช่ใบเต็มที่ให้ใบสามอ่ะให้มันมีเขาเรียกสามยอดสามยอดค่อยราดสาร
คือ ถ้านับเป็นเดือนก็ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเดือนละหนึ่งยอดหนึ่งยอดหนึ่งยอด
อ๋อ
คือพอยอดแรกมันออกมามันก็พวกนี้มันจะสลัดใบพวกนี้มันแก่แล้วสลัดทิ้ง
ครับ
มันก็เราก็ทำใบใหม่ของมัน ใบใหม่เราก็ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารให้มันเหมือนเดิมฉีดยาไป พอยอดที่สองเริ่มแดงมาเราก็เริ่มฉีดมาอีกสะสมอาหารให้เขาอีก
ใส่แต่ทางดินเหรอใบด้วยใบด้วย
ใส่ดินก็ใบ ใบเราก็เดือนหนึ่งสองครั้ง15 วันฉีดครั้ง15 วันฉีดครั้งก็ได้
ได้เหมือนกัน
แต่เหมือนกันหรือ10 วันครั้งก็ได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้าลองผลเสียเนี่ยเห็นไหมครับหลังกิ่งมันแห้ง ตอนนั้นผมแต่งเดือนพฤษภา อากาศมันร้อน
เนี่ยหลังกิ่งมันแห้ง
คราวนี้อนาคตมันจะหัก
ถ้าอย่างนี้ไม่ดี
ไม่ดีเสียอย่างนี้เสียเลยครับ ถามว่าเขารัดยอดมาอย่างนี้ก็ได้แค่นี้แต่คราวนี้
เดี๋ยวมันจะหักอ่ะ
เดี๋ยว ครับอนาคตเขาผุข้างในนี่ผุหมดเลย
คืออันนี้มันเป็นอะไรโดนแดด
โดนแดดเผา
โอ
เพราะว่าตัดช่วงเดือนพฤษภาไง
้ จัดช่วง
มัน เดือนพฤษภาไม่ดีไม่เหมาะที่การแต่งกิ่งของชมพู่
ใช่ไหม
ให้เข้าเดือนมิถุนาเข้าหน้าฝน
อ๋อ